พักยกครับพักยก ได้ละ ครึ่งทางครับครึ่งทาง อ่า คุณผู้ซอยครับ ฝนก็เศร้าแล้วครับแต่ว่าก็ ครึ้ม มันเศร้าตกแล้วครับเดี๋ยวนี้ เบิ้งพี่น้องว่าสิฟาดคราวเมื่อนี้ครับฝนก็สิตกบัดนี้ ว่าจะได้ฟาดข้างนอกก็จะได้ฟาดข้างในเถียงพุ่นแล้วว่าสิฟาดบรรยากาศข้างนอก ฝนก็ทำท่าว่าจะตกครับครึ้มลงเม็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ตกแห้งครับมันลิ่นไปซื่อๆครับโอ้ ฟาดในเถียงครับ จะได้มืดมืดแน่นะครับบรรยากาศ แล้วครับ ว่าจะได้ฟาดข้างนอกก็จะได้ จัดสถานที่ฟาดข้างในนี่แล้วครับนี่ครับ โอ้นเจ้านายครับ เจ้านายพวกนึงก็นอนครับเจ้านายพวกนึงก็ยืนกินสำบายได้กินเฟื่องไหมครับผล บ่ได้ออกครับฝนตกลิ้นอยู่ครับข้างนอกยืนกินเฟื่องนี่ละ ครับฝนตกครับฝนจะตกข้างนอกครับได้ต้องได้ฟาดข้างในเถียงด้วยครับด้วยนี่ มันจะบรรยากาศก็สิมืดแน่ครับ ครับ ฝนรินครับข้างนอกก็จะได้ฟาดในเถียงนี่แหละครับ นี่แหละครับชีวิตคนครับ ว่าจะได้ฟาดข้างนอกก็มีอุปสรรคครับก็ต้องมาได้ฟาดข้างในจังสิล่ะครับมืดๆแน่ที่ก็บ่สะดวกสบายครับมันต่ำครับ เทิบมันต่ำมันยกบ่ได้สูงครับ มันก็เลยบ่ได้ฟาดได้เต็มที่ครับ ก็คอยเฮ็ดไปนี่แหละครับ ตั้งแต่มือจะเกี่ยวกับฝนตกเกี่ยวมากับฝนตกมือฟาดฝนมันก็ยังมาตกอีกครับเป็นจังไดน้อชีวิตนี่นอนอเป็นจังได บ่ถึกมือดีเลยคือจังลมวีวีเป็นตะบ่ตก พอจะฟาดเข่าฝนตกแต่เช้าเลยครับลงเม็ดตั้งแต่เช้าพุ่นเลยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับ เอาสู้กันไปครับชีวิตบ่มีหยังสู้กันไปครับ เคยจำได้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับพ่อกับพาฟาดจังซี่นะครับ นอนนาเฮ็ดกระท่อม เฮ็ดซุ้มแล้วเอาเฟืองฟาดเขานี่แหล้วครับไปเฮ็ดเป็นซุ้มนอน นอนนาฟาดเขาดึกๆตีสองตีสามพ่อเพิ่นก็ออกมาฟาดครับ ผมก็ออกมาดังไฟฟิงหนาวๆลมๆเพิ่นก็ฟาดเขาครับพ่อ มันเป็นอีหยังที่ยังฝังอยู่ใน ในความคิดครับว่าเฮา อันใดที่เฮาพอสิเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปก่อนครับ หลายๆคนเพิ่นก็ เซาฟาดแล้วนั่นล่ะครับมีน้อยเพิ่นก็ใส่รถครับ เขาก็คิดเป็นเงินเป็นไรคือเก่าครับ เดี๋ยวก็ตากกับฝนคือเก่าครับเกี่ยวไปก็ตากฝนคือกันครับพวกเอารถเกี่ยวก็ยากอีกคือกัน ทั้งเฮาอยู่ในห่มล่ะเฮาตีในห่มบ่มีปัญหาครับแห้ง ตีแล้วเฮาก็ใส่สอบไปเลยครับ เป็นความสุขของไผของมันครับไผมักแบบใดก็เลือกเอาชีวิตครับ ชีวิตมักแบบใดก็เลือกเอาตามความมักของเจ้าของครับ เฮ็ดตามที่พ่อแม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดครับมันก็ได้ ได้ได้ทบทวนความจำเก่าๆหลายๆอย่าง มันก็มีความสุขในใจครับที่ได้เฮ็ดครับ แต่สมัยก่อนก็ม่วนครับแนมไป นาใดก็เกี่ยวข้าวแนมไปนาผู้ใดก็พากันเกี่ยวข้าวขนข้าวหาบข้าว ตกกลางคืนมาก็พากันฟาดข้าว แนมไปเถียงใดก็มีไฟฟาดข้าวตุ๊บตับตุ๊บตับแข่งกันมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ทุกมื้อนี้ บรรยากาศจั่งซั้นมันก็จะเริ่มเบิดไปล่ะครับ เฮาฟาดไปตีไปก็ได้ระลึกถึง มื้อเก่าๆมันก็มีความสุข ไปครับ ครับหมู่ๆอยู่ต่างประเทศ อยากซอยฟาดก็มานำกันเบิ่งเด้อครับเบิ่งฟาดข้าวครับไผคิดฮอดบ้าน เคยฟาดข้าวจั่งซี้ครับเบิ่งครับ มาฟาดซอยกันครับส่งกำลังใจมาก็ได้ครับ มาเป็นกำลังใจให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ คิดฮอดหมู่ทุกคนนะครับเด้อไผคิดฮอด กะ เบิ่งกันยาวๆนะเด้อครับเด้อ เอ้ย นี่ครับ อืม ประมาณเครื่องนึงแล้ว ฝนกระตกครับข้างนอก ที่มันครับมันแคบครับ เพราะว่าต้องฟาดอยู่ข้างใน เอ้ย เก็บ เศษมันออกครับ อ่าพักก่อนจักยก ครับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสียงหน่อยคนเลี้ยงงัวในเด้อครับ เด้อสำหรับมื้อนี้ กับเมื่อยแล้วครับ ไว้ฟาดมื้ออื่นต่อครับ สวัสดีครับ